ค้นหาความรู้สึกเธอ ที่เธอนั้นซ่อนเร้นไว้ภายใน ทุกครั้งที่เธอมองฉัน มันฟ้องว่ามีความลับในใจ ครั้งนี้ฉันจะยอมทน แม้มองเห็น ว่ายากเย็นเพียงใด ได้โปรดเปิดทางให้ฉัน ได้เดินเข้าไปข้างในหัวใจ จะเอาดวงใจฉันค้นใจ เธอ ให้เจอสิ่งที่เธอนั้นเก็บไว้ ถ้าเธอมีคำนั้นไว้ในใจ เธอทำไมไม่พูดมันออกมา ฉันรู้เหมือนที่เธอรู้ ว่าความรัก ต้องใช้วันเวลา ไม่ห่วง นานเพียงไหน ขอเพียงได้ใจที่เธอให้มา เอาหน่อยนะ ไป นะ ช่วยทำงานหน่อยช่วยทำงานหน่อยจะเอาดวง นั้นเก็บไว้ ถ้าเธอมีคำนั้นไว้ใน ใจ อ้าวเธอลืมตาหน่อยสิครับผม ฉันรู้เหมือนที่เธอรู้ ว่าความรัก ต้องใช้วันเวลา ฉันรู้ เธอจะฟังคำนั้น มันคือรางวัลที่ปรารถนา คุ้มค่ากับการค้นใจ ของเธอ ขอเสียงปรบมือให้คุณอุ๋มหน่อยครับ รอบนี้คุณอุ๋มดีใจไหมครับ คุณอุ๋มน่ารักมากเลยอ่ะ จุงไปตรงโซฟาแกก็จะนั่งพื้น ไปอ่างน้ำก็ไม่นั่งอ่างน้ำจะนั่งข้างๆ กูก็เลยตัดสินใจพาขึ้นเตียงแม่งนั่งข้างเตียงอีกอ่ะ น่ารักมากวันนี้นะปรบมือดังๆคุณอุ๋มอีกทีนะ